ยกนิ้วให้เลย โค้ชฮุนได ชื่นชมวิภาวี เด่นทั้งรับรุก เกมดับซ่า พิงค์สไปเดอร์ วันที่ 1 มกราคม ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-2024 รอบที่ 4 ฮุนไดฮิลสเตรท ของมดวิภาวีสีทอง เอาชนะรองจ่าฝูงอย่างพิงค์สไปเดอร์ ต้นสังกัดของคิมยอนคยอง ซูเปอร์สตาร์ลูกยางแดนโสมขาว 3-0 เซต 25-20 25-20 และ 25-19 เก็บเพิ่มเป็น 47 คะแนนรั้งจ่าฝูงต่อไป หลังจบเกม คังซองฮยอง เฮดโค้ชฮุนไดฮิลสเตรท ออกมายกนิ้วโป้งให้วิภาวีสีทอง หัวเสาทีมชาติไทยที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับ โดยระบุว่า วิภาวีเปลี่ยนบรรยากาศของทีมได้ด้วยการตบดีๆ และตอนอยู่ในแนวรับ เช่นเดียวกันกับจองจียุนที่รับบอลได้ดีเหมือนกัน โปรแกรมนัดต่อไปฮุนไดฮิลสเตรทมีคิวพบกับไฮพาร์ทในวันที่ 5 มกราคม 2567 เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ